สวัสดีครับมาดูแนวทางของหวยหุ้นของวันพุธที่ 8 ธันวานะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่คือถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงให้วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ลงให้ทั้ง 5 ชุดนะครับ ส่วนท่านที่อยากตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ค่าสมาชิกครั้งเดียว 600 บาทนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าวันจันทร์ไม่ได้ลงให้ก็จะมาลงให้วันพุธอีกวันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับมาดูที่นิเคอินะครับ เช้าบ่ายวันที่ 8 นะครับธันวานะครับ2ตัวบนเลขชุดที่6เลข77นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 5354 นะครับ ไล่ไป 76 77 78 ไล่ไปถึง 99 0001 นะครับ ครบคือ 4 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนี่ของนิเคอินะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของจีนนะครับ เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนนะครับ วันพุธนะครับ เลขชุดจบคือเลข 29 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือก่อนตั้งแต่ 05 06 ไล่ไปถึง 28 29 30 ไล่ไปถึง 52 53 นะครับ จีนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถูกนะครับ จีนก็ 36 ถูกบ่ายไปนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันครับเลขชุดที่6คือเลข 95 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 71 72 นะครับ ไล่ไปถึง 94 95 96 ไล่ไป 99 00 01 จนไปถึง 1819 นะครับ <coughs> ระหว่างนี้จะถูกครบทุกชุดนะครับ เลข 23ถูกวันเลข 95 นะครับ 23 ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ8 ธันวาคมกันครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ เลข 36 นะครับ รูดก็กดตั้งแต่ 1213 ไล่ไปถึง 35 36 37 ไล่ไปถึง 5960 นะครับ เลข 36 นะครับ ตอนนี้ถูกยาวมาติดกันอยู่หลายวันอยู่นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นของหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างของ 3 รอบนะครับ นิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับวันศุกร์เป็นเลข 32 นะครับ ก็รู้ตั้งแต่ 08 09 ไล่ไปถึง 31 32 33 ไล่ไปถึง 55 56 นะครับ หุ้นรอบบ่ายจะ 2 วันหลังมาถูกห้างนะครับ แต่ก็ยังถูกมายาวอยู่นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันพุธนะครับ